สวัสดีค่ะร้าน Make Race Shop ค่ะเสนอสินค้านะคะกับชุดรีโมท Keyless Entry to Start นะคะ อัปเกรดติดตั้งกับรถ BMW E60 นะคะอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยค่ะ รีโมทได้ 2 ตัวใหม่นะคะทรงใบไม้สวยงามพร้อมโลโก้ค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานเป็นระบบ Keyless Entry นะคะเดินหารถทำการล็อกอัตโนมัติค่ะ ต้องกดจากตัวรีโมทนะคะ สังเกตจากไฟกระพริบที่หน้าตัวรถนะคะทำการล็อกให้เรียบร้อยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะถือรีโมทเข้าใกล้ตัวรถค่ะจะทำการคลายล็อกให้อัตโนมัตินะคะ สังเกตที่ไฟกระพริบเช่นเดิมนะคะ คลายล็อกให้ทั้งหมด 4 บานนะคะ ตัวฝาท้ายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ เป็นฟังก์ชันสตาร์ทรถยนต์ผ่านตัวรีโมทนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์ค่ะมาดูการใช้งานกันนะคะ ตัวนี้ กดล็อกค่ะ ฟังก์ชันนี้ค้างไว้นะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะคะ ไฟวงแหวนด้านหน้ากระพริบค่ะ เสียงเครื่องยนต์ทำงานนะคะ สำหรับประเทศไทยนะคะ สตาร์ทร่มแอร์ได้เลยค่ะ อากาศร้อนๆนะคะ ตัวนี้ ดับเครื่องยนต์ค่ะ เช่นเดียวกันเลย กดฟังก์ชันเดิมค้างไว้ค่ะ ทำการดับเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยค่ะ มาดูด้านในตัวรถนะคะ เดิมจะเป็นแบบตัวกุญแจเสียบสตาร์ทนะคะ อัปเกรดใหม่เป็นปุ่มสตาร์ทค่ะ ติดตั้งคอรูปสวยงามนะคะ ตัวนี้ ค่ะ Engine Start Stop นะคะ การใช้งานค่ะเหมือนระบบเดิมนะคะ ตัวไฟ AC ไฟ on ค่ะ ตัวแอร์ทำงาน เครื่องเล่นทำงานค่ะ กดอีกครั้งเป็นการปิดระบบนะคะ ตัวนี้ ใช้งานเหมือนเดิมเลย สตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งค่ะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องใช้เป็นตัวกุญแจบิดไขสตาร์ทแบบแต่ก่อนค่ะ แล้วมาชุดนี้เสร็จนะคะ ดับเครื่องยนต์ค่ะ เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยนะคะ ตัวนี้ การใช้งานค่อนข้างง่ายค่ะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือรถสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ค่ะ สตาร์ทอยู่นะคะ ตัวนี้ รถยังทำการล็อกหรือว่าคลายล็อกจากตัวรีโมทได้นะคะ สมมุติเรามีธุระค่ะ เข้าปั๊มร้านสะดวกซื้อต่างๆค่ะ ออกจากรถไปสามารถกด ล็อกรถได้เลยนะคะ รถจะไม่ดับไปเหมือนระบบเดิม สตาร์ทอยู่นะคะ ตัวนี้ กลับไปถึงรถค่ะยังสามารถกดคลายล็อก นะคะ แล้วก็สามารถเข้าที่ตัวรถได้เลยนะคะ ก็สนใจเปลี่ยนติดตั้งค่ะ สอบถามเพิ่มเติมที่ร้านได้ทั้งสองสาขานะคะ ขอบคุณค่ะ